แท็กครับ
โอ้ตัวนี้วันนี้โมตาดมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็มีโอกาสนะครับได้คุยกับพี่เซลนะครับ ของศูนย์ฟอร์ดเนาะศูนย์ฟอร์ดของจังหวัดอุดร
ครับฟอร์ดทีค้าเจริญสาขาบ้านจั่นครับ
โอ้ สาขาบ้านจันทร์ โอ
เซลโต้งครับ
้ เซลโต้งนะครับอ้าวชมชมชมคันนี้ก่อนสี่ประตู
ครับผม
สี่ประตูตัวตัวสูงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสส
อ่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่อ่าพัฒนามาจาก ตัว Wildtrak อีกทีหนึ่ง
โอ
นะค้รับเป็นรุ่นของ Stormtrak
Stormtrak
อ่าฮะที่ว่า option น่ะเขาจะมาจะมามากกว่าตัว
โอ้
Wildtrak ครับ
โอ
แต่แรงม้าเท่ากันครับ
้ แรงม้าเท่าไหร่นะครับตัวนี้
แรงม้าตัวนี้อยู่ที่สองร้อยสิบม้าครับ
สองร้อยสิบ
อ่าฮะแรงม้าดูแล้วจะเทียบเท่ากันกับ
อ๋อ
Raptor
Raptor เลยเทียบเท่า
ดีเซลนะฮะ
ดีเซล
ดีเซลตัวนี้เป็นสิบ speed ครับ
โอ้ สิบ speed เกียร์ออโต้โอ
อ่าฮะเกียร์ออโต้สิบ speed พร้อมกับ
้ ชมภายในชมภายใน
ครับผมมาพร้อมกับเกียร์ e-shift ครับ
โอ้ สิบ speed
เป็น
อื
เป็นเกียร์ระบบคอมพิวเตอร์
ม โอ้ รูปร่างเบาะสวยตัวนี้ตัวท็อปเลยไหมครับเนี่ย
ครับผม
โอ
ฮัลโหลครั้บ
ตัวท็อปเลยนะครับ
เดี๋ยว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 ติดลูกค้าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาครับ
จึ๊บเนี่ย เบาะหลังนะครับอ่า ลดราคาล้านลดราคาล้าน
ล้านสองครับตัวนี้
เนี่ยเออราคาตัวนี้เลยนะครับเนี่ย option ที่ว่าสีพิเศษอยู่ตัวตัวนี้ไหม
สีพิเศษตัวนี้ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันจะไม่มีสีพิเศษแต่
อืม ครับ
มีราคาเพิ่มสีเป็นสีสีแดง
สีแดง
ครับ
โอ
หนึ่ง้หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท
นะครับส่วนตัวนี้ที่จะมี
โอ้
option เพิ่มนี่
โอ
เห็นไหมครับตัวนี้เนี่ยสามารถ้สไลด์ออกมาอย่างนี้ได้ นะครับ
ว่าความเทคโนโลยีนะครับโอ
อ่าฮะเป็นตัว
้
Stormtrak ที่ลูกเล่นที่เขาจะมีแบบนี้ไว้สำหรับ
ตัวตัวนี้มันยืดออกมาได้ไหมหรือว่ายังไง
ยืดได้ครับตัวนี้อย่างสมมุติว่า
อ๋อ มันเหมือนจะยืดมันมันจะทำเหมือนกับหลังคานะ
โทษนะครับ อ่าใช่ครับไอตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบอ่ารองรับจากไอตัวนี้ฮะนั่งนี้มาได้เลย
อ๋อ เนี่ยได้นะ อ๋อ
นะครับ
อ๋อ ดึงผ้าใช่ไหมมีผ้าใบไหมหรือว่ายังไง
อ่าไอตัวนี้ไม่มีผ้าใบครับ
ไม่มีให้แล้ว
ไม่มีผ้าใบแต่
อืม
สำหรับรองรับแข็งแรงนะฮะ
โอ
ตัวนี้รองรับ
้ที่เราจะบรรทุกพวกอ่า
เหล็กพวกอะไรนี้ได้หมดครับพวกท่อพวกอะไรนี่วางยาวได้เลย
ท่อพวกเหล็กพวกอะไรเนี่ยได้อ๋อ วางยาวได้เลย
นะครับ
โครงสร้างโครงสร้าง อย่างแจ่มเลย
อ่า
ตัวนี้ตัวท็อป
ครับผมส่วนตัว
อยู่ที่ล้านสอง
ตัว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 นี้นะครับที่ว่าเป็น
อืม
Stormtrak เนี่ยตรงนี้เขาจะเขียนไว้เลยว่าเป็น
อืม
Stormtrak
โอ
อ่าฮะแล้วภายในเนี่ย
้
Stormtrak กับอ่าตัว Wildtrak เนี่ยจะแตกต่างกันตรงที่ว่าหนึ่ง ได้ตัวนี้เขาจะออกเป็นสีแดง
ครับ โอ้ขอบแดง
แต่ถ้าตัว Wildtrak อ่ะมันจะออกเป็นสีส้ม
อืม
นะครับตัวนี้
ท่อแอร์ออกด้านหลังอีก
อ่าฮะ
เย็น
ครับ
สูงกว้างใหญ่นะครับ
ครับ
วงล้อยางเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไอตัวนี้แม็กขอบยี่สิบครั้บ
โอ ขอบยี่สิบ ภายในอย่างหรูเลย
ครับผม
โอ้ตัวนี้โฟวินไหมครับ
ตัวนี้ไม่โฟครับ
ไม่โฟ
ตัวนี้มาพร้อมเกียร์ E-shift นะครับสิบ
อืม
speed
สิบ speed
อ่าฮะ
ล้อเอามาดูตัวสีแดงครับ สีแดง สีแดง
อ่าถ้าตัวสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็คืออ่าเฉพาะวงการกระบะนะครับ
โอ
ตัวนี้ก็คือจะเป็นอ่าไซส์ที่จะใหญ่กว่าตัว
้
Stormtrak อีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ ตัวนี้จะเป็น Raptor ครับถ้า Raptor ตัวนี้เนี่ยก็คือแรงม้าจะเท่ากันกับ
อืม
Stormtrak นะครับ
อืม
แต่ตัว Raptor เนี่ยก็คือเขาจะมาช่วงล่างเขาเนี่ยจะเป็นพิเศษมาก
อืม
แต่ตัวนี้นี่เขาจะไม่มีแหนบนะครับ มีแต่โช้คอัพโช้คฟอกนะฮะตัวนี้นะครับ
อืม
เป็นเครื่องดีเซลนะครับที่เห็นอยู่ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล
โอ้
ราคาตัวรถเนี่ยเต็มๆเนี่ยมันจะอยู่หนึ่งเจ็ดเก้าประมาณล้านเจ็ดล้านเจ็ดเก้านะครับ
โอ้ ตัวตัวนั้นดีเซลไหมตัวนั้นดีเซลเหมือนกัน
ดีเซลเหมือนกันครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะมีสอ้งตัวด้วยกันระหว่างดีเซลกับเบนซิน
โอ โอ้
อ่าฮะเบนซินมันก็จะเป็นเครื่องใหญ่ตัวหนึ่งไอ้ตัวนั้นเป็นเป็นเป็นตัว
ครับ โอ้
วี หก อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้สีพิเศษเพิ่มอีก
โอ
หนึ่งหมื่น
้เพิ่มอีกหนึ่งบาท
บาทครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้บวกเพิ่มเนาะ
ตัวนี้ป้ายนี้ยังไม่ได้บวกนะครับครับผม
ยัง ยังไม่ได้บวก ตัวนี้เป็นสีพิเศษ สีแดงสดเลย
สีพิเศษครับผมภายในนะครับจะเป็นเล่น two-tone แบบนี้นะครับ
โอ้ Raptor Raptor
จะออกแนวสปอร์ตแบบนี้เลยภายใน
อืม อืม เหมือนกันไหมกับตัวนั้น
อ่าไม่เหมือนครับ
ภายใน ไม่เหมือนกันเลยนะกับคันแรก
ไม่เหมือนกันครับ อือหือ
โอ้โหโอ้ย ตัวนี้สิบ speed เหมือนกันไหมครับ
อ่าสิบ speed เหมือนกันครับแรงม้าจะเท่ากัน้
เหมือนกันเลย โอ
นะครับ
ตัวชอบระบบรองรับน้ำหนักไม่มีแหนบ
อ่าฮะ
เนี่ยจะนิ่ม
ถ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นโช้คอัพื
อ ม
โช้คอัพนะครับ แล้วก็มาด้วยยาง Goodrich
อืม
นะครับ บี เอฟ Goodrich นะครับ ตัวนี้นะฮะแม็กขอบสิบเจ็ดครับ
ตัวนี้ขอบสิบเจ็ดตัวนั้นขอบยี่สิบ
เป็นยาง all terrain
ตัวนี้ขอบสิบเจ็ด
อ่าตัวนั้นขอบยี่สิบแต่ตัวนี้ยางเขาจะนั่นกว่านะครับ
อืม นิ่มขนาดเลยนะไม่มีแหนบเลย
อ่าฮะ
โอ
ตัวนี้ก็ไม่มีแหนบก็คือ
้ โอ้ ช่วงล่างดูช่วงล่าง
พูดง่ายๆลุยได้สองสถานะ
โอ้
อือหือ
ช่วงล่างโคตรแจ่มเลยนะครับ
อือหือ
อันนี้สายลุยเบรกเขายกขึ้น โอ้ เบรกหลังหรือเบรก
อือหือ
ใช่ไหมเนี่ย โอ
ครับผม
้
ตัวนี้ไซส์เขาจะใหญ่กว่ารถปกติทั่วไปนิดหนึ่ง
โอ
นะครับ เป็นไซส์ใหญ่นิดหนึ่งถ้าไปจอดตามห้างตามอะไรนี้ก็คือต้องจอดอยู่
้ ครับ
อย่าไปจอดอยู่ระหว่างกลางเขานะเพ้ราะเดี๋ยวเขาจะด่า
โอ มันกว้างใหญ่
ใช่
โอ
เพราะหนึ่งเขากว้างแล้วก็เขาใหญ่
้ ครับ
นะครับ ถ้าจอดตามห้างหรือจอดอะไรพยายามที่จะจอดอยู่หัวสุดกับท้ายสุดอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ครับ นี่ครับระบบ
เพราะการขูดขีดรถนะ
เบรกหลัง ช่วงล่างระบบเบรกโครงสร้าง
ครับเป็นดิสเบรกสี่
เอ อ
สี่ล้อเลยครับตัวนี้นะฮะ
อย่างแจ่มอย่างสวย
กล้องสามร้อยหกสิบองศา
โอ้
ตัวนี้นะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศา
ครับ
มาด้วยพร้อมกระจังหน้านะครับ
อืม
ตัวนี้กระจังหน้าฟอร์ด นะฮะของคู่ตัวเขาเลยครับตัวนี้นะครับ
อืม
ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับอือฮึ
อย่างแจ่มอย่างแจ่ม
อือฮึอือฮึ
แรปเตอร์ตัวใหญ่
ครับผม
ตัวนี้ตัวนี้จะใหญ่จะจะใหญ่กว่าตัวนี้นะหรือโอ
ใหญ่กว่า กว่า Storm ครับเพราะตัวนี้ไซส์เขาจะใหญ่กว่าปกติ
้ ครับ
นะครับไซส์เขาจะใหญ่กว่าปกติ
อืม
แล้วก็จะนิ่มกว่ารถอ่าปิกอัพปกติทั่วไป
อืม ครับ
นะครับเพราะตัวนี้เขาเป็นโช้ค
อืมครับ
โช้คอัพครับ
จะนิ่มมันจะจะจะนิ่มเหมือนกับตัวนั้นเลยใช่ไหม
แต่ตัวนู้นเขาจะเป็นโช้ค อ่านิ่ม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 กันครับ
เออ โอ้
นิ่มพอกันครับ
ตัวนี้อะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เป็น Mustang ครับ
โอ
ตัวนี้ Mustang นะครับ
้มาแต่งสปอร์ต
ครับผมเป็นตัวสปอร์ตนะฮะ
โอ้ ความสวยความหล่ออยากชมนะครับแวะชมได้ที่ศูนย์ฟอร์ดสาขาบ้านจั่นเนาะ
ครับผมความหล่อเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตมาแต่ง
โอ้ อืม อืม
นะครับรุ่นนี้มันจะมีสองรุ่นด้วยกันเครื่อง สามจุดสอง กับ ห้าจุดศูนย์
อืมตัวนี้ห้าจุดศูนย์
ห้าจุดศูนย์ ครับตัวนี้นะครับไอตัวนั้นน่ะ
โอ้
สามจุดสอง นะครับ
อืม
รุ่นนี้มันจะมีสองรุ่นด้วยกัน นะครับ
เอาว่างๆก็แวะมาชมนะครับอ่าแวะมาชม
อ่า ครับ
เอาอยากอยากดูอยากอยากอยากชมตัวนี้
อ่าได้ครับได้ครับตัวนี้เป็น Everest Sport นะครับ
ครับ เออ โอ้
อ่ามาด้วยขุมพลังนะครับตัวนี้เนี่ยอ่ารถสี่สูบนะฮะ
ครับ
อยู่ที่ร้อยอ่าแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้า
โอ้
นะครับตัวนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้านะฮะ
ครับ
นะครับอ่าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้ นะฮะ จะแตกต่างกับไฟอ่าแรปเตอร์หรือ
ครับ
ไฟตระกูล Four Wheel
โอ
นะครับเพราะว่าตัวตระกูล
้
Four Wheel จะเป็น Matrix
ครับ
แอล อี ดี นะฮะ
ส่วนตัวนี้
ส่วนภายในนะครับดูนะครับตัวนี้จะแตกต่างจากอ่าเห็นไหมฮะ
โอ้ อื
คันเกียร์จะไม่เหมือนกันเพราะตัวนี้เป็นหก
ม อืม
speed นะครับ
ตัวนี้หก speed เนาะ
อ่าครับผม
โอ
มาด้วยหนึ่งร้อย้เจ็ดสิบแรงม้าครับ แรงม้านะครับ
อืม
แล้วก็หลังคาจะไม่มี moonroof
โอ้
ตัวนี้จะไม่มี moonroof ครับ นะครับ อือหือ
โอ้ท่อแอร์ด้านบนด้วย
มามีแอร์ทุกที่นั่งครับและเป็นเบาะหนังนะครับ
อืมอืม
ส่วนฝาท้าย ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะครับแต่ปุ่มนี้นะฮะมันจะได้สามระบบด้วยกัน
โอ้ ครับ
นะครับหนึ่งกด ตรงนี้นะครับหรือกดด้วยรีโมท
โอ
นะฮะหรือกดด้วยฟังก์ชันทางหน้ามันจะมีสวิตช์ของเขาอยู่
้ ครับ อืม
นะครับส่วนตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวสปอร์ตตุ่มตรงนี้ตรงนี้จะเป็น manual
โอ้
เบาะแถวสามนะครับที่ทำแบบนี้ให้ดูคือหนึ่งเราสามารถไปปิกนิกเอาลูกเด็กเล็กแดงนอนบนรถได้
ครับ อื
เอาที่นอนปูได้เลยเพราะแถวสองกับแถวสามลากเท่ากัน
ม อืม โอ้
มันสามารถปรับนอนได้เลย
ครับ
นะครับตัวนี้
อืมแถวสองก็ปรับลงเลยโอ
แถวสองก็ป้รับลงเห็นไหมฮะ
ครับที่นอนใส่ได้เลย
ที่นอนใส่ได้เลยนอนสบายเลย
โอ้
นะครับไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้กดปุ่มปิดได้เลย
อืม อ
นะฮะ
ืม เอเวอเรสต์เอเวอเรสต์
ครับ ส่วนตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมที่ผมบอกไอ้ตัวนี้ปรับระดับไฟหน้านะครับ
โอ้ ครับ
ตัวนี้เป็นปุ่มระดับไฟหน้า
อืม
อันนี้ไฟตัดหมอกและส่วนตัวนี้ปิดปุ่มที่ปิดฝาท้าย
ครับ
นะครับ นะฮะ
ความหล่อความสวยอู้
ใช่ อันนี้หน้าจอ
อืม
ใช้ระบบเป็นระบบดิจิตอลหมดแล้วครับ แล้วมี wireless charge อีกนะฮะตัวนี้และเป็น
โอ้
push start นะครับ เบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้า
โอ้โอ้เบาะคู่หน้าไฟฟ้าด้วย
ใช่ครับ
อืม คือ
ผมลืมผมลืมไป
ครับ
ผมว่าเอ๊ะตัวนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวแป๊บแป๊บดูด้วย
อืม ตัวนี้คืออะไรครับเนี่ยแอด
อ่า AdBlue ตัวนี้เป็นยูโร ยูโร Euro five ครับ
อืม
เป็นเครื่อง Euro five
โอ้
มี AdBlue ด้วยครับ อันนี้เป็นผู้จัดการนะฮะ
ครับครับดีครับผู้จัดการครับ
แกเป็นยูทูบเบอร์
เออ พอดีได้รีวิวฟอร์ดสาขาของเราครับครับมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพอดี เออโอเคเซลล์อะไรครับอ่าแนะนำเซลล์ก่อน
อ่าเซลโต้งครับ
เซลล์โต้งเบอร์โทรเบอร์ไหนครับเผื่อลูกค้า
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสามครับ
เก้าสี่สอง
เก้าสี่สอง
เก้าสองห้าหกครับ
เก้าสองห้าหก
ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับแนะนำมาได้เลย
ครับสนใจจัง ครับ โอเคครับ
นะครับ รับรองได้ครับ
ครับ
ช่วยเต็มที่
ครับผมมีส่วนลดมีของแถมเยอะแยะ
มีเต็มที่ครับเยอะแยะครับจัดให้เต็มที่ครับ
โอเค โอเค อ่าโอเคขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ